รับฟังทุกท่านครับ
ค่ะก็นะคะก็ล่าสุดนะคะ ตลาดบ้านเรานะคะก็ยังคงนะคะอยู่ในแดนบวกนะคะวันนี้คึกคักสดใสนะคะขออัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนื่องได้ไหมนะคะหรือว่ายังมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้น่าจะมีสัญญาณของการปรับฐานใน1สัปดาห์ข้างหน้านี้คะ
ครับ โอเคคือสัญญาณของการปรับฐานน่าจะเป็นประเด็นเดียวก็คงจะเป็นเรื่อง สถานการณ์ไวรัสโควิดนะเท่าที่ดูอย่างนี้ไปและอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือตัว OPEC Plus กลุ่ม OPEC Plus ก็จะคุยกับทางด้านรัสเซียกัน ถ้าคุยกันไม่ลงรอยเนี่ยอันนี้ แน่นอนละอันนี้มันเป็น
ค่ะ
factor เก่าหมดเลยนะไม่ได้เป็น factor ใหม่เลย
ค่ะ
นะครับ factor เก่าๆทั้งนั้นเลยที่เราดูกันมาสถานการณ์ไวรัสโควิดเนี่ยดูท่าทางจะดี แต่ในแง่ของสัญญาณน้ำมันดิบล่วงหน้าเนี่ยต้องรอดูคืนนี้กันว่าจะคุยกันยังไง นะครับว่าจะเลื่อนหรือไม่ถ้าเลื่อนออกไปเราก็เห็นผลแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
ค่ะ
แต่ถ้าคุยกันแล้วทะเลาะกันอีกยังตกลงกันไม่ได้ผลมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่จะไม่เลวร้ายเท่ารอบก่อนหน้านี้มันก็น่าจะเป็นสองปัจจัยนี้เท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ที่จะทำให้ตัวของ SET Index จะมีการปรับรอบใหญ่ นะฮะอันนี้ปรับก็คือจะปรับรอบใหญ่ละแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ปรับรอบใหญ่แล้ว SET Index สามารถที่จะปรับยืน 1,200 จุดได้ดีเนี่ยก็น่าจะ sideway ละ นะครับ 1,200 ต้นๆกับ 1,230 อย่างวันนี้ 1,230 1,250 จะเป็นแนวต้านสำคัญ นะครับแนวต้านระหว่างวัน 1,230 นะก็วันนี้ก็ไป test ไปแล้วไม่ผ่านแล้วก็จ่อๆอยู่ตรงเนี้ย นะครับพูดหลายๆตัวก็ถูก take profit กันออกมา เรียกได้ว่ามากนะวันนี้เท่าที่ดูตอนเช้ามารู้สึกจะถูก take profit มากคือตอนเช้าเท่าที่ดูที่ไล่ซื้อขึ้นไปจนถึง 1,231 จุดเนี่ยใช้ volume ประมาณ 11,000 เกือบจะ 19,000 นะ
ค่ะ
แต่พอเซลงมาสัก 4-5 จุดเนี่ย volume เพิ่มขึ้นเป็นอีกประมาณสักตอนนี้เหลือเป็น 24,000 ละ นะครับก็ถูก take profit อยู่พอสมควรนะลองดูกันนะ SET Index น่าจะ sideway ยืนได้ นะครับน่าจะเป็นภาพนั้น
ค่ะนะคะกลยุทธ์ช่วงนี้ล่ะคะต้องทำยังไงดีนะคะกำลังจะมีจังหวะของการประกาศงบด้วยนะคะแล้วก็ การขึ้นมาในรอบนี้อาจจะมีโอกาสที่จะปรับฐานเพราะงบออกมาไม่ดีด้วยไหมคะ
งบออกมาไม่ดีไหมคืองบออกมาเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยตอบรับไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
เรื่อง quarter หนึ่งของกลุ่มธนาคารใช่ไหมฮะสัปดาห์หน้านะครับคือน่าจะตอบรับกันไปได้ในระดับที่มากพอสมควรแล้วล่ะผมว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าจะปรับก็ปรับได้อีกไม่เยอะ นะครับถ้าสมมติว่ากลุ่มธนาคารจะปรับตัวลงมาเนี่ยก็จะปรับไม่เยอะแล้วจะเป็นภาพอย่างนั้นไปเพราะอะไรครับนะฮะเพราะว่ามาตรการของ ภาครัฐออกมามันก็จะทำให้ analyst นะฮะต้องไปปรับประมาณการ นะครับอย่างเรื่องของ soft loan ก็ดีหรือแม้กระทั่งมาตรการเยียวยาต่างๆก็ดีมันทำให้การประมาณการในเรื่องของ NPL เองเนี่ย มันคือถ้าประมาณการเนี่ย NPL นะฮะหรือ ที่จะเกิดขึ้นเองเนี่ยมันก็ไม่น่าจะ เขาเรียกว่าไม่น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเท่าที่เราเคยคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้ ถูกไหมยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราคาดการณ์ไว้ลบNPL เนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นมาคือการปล่อยสินเชื่อเองเนี่ยเขาน่าจะติดลบอะสมมติว่าติดลบไป10พอมาตรการภาครัฐบาลออกมาเนี่ยโดยเฉพาะซอฟต์โลนต่างๆที่ออกมาเนี่ยออกมาก็จะทำให้เรามองประมาณการไว้มันเหลือแค่-8อันนี้คือตัวอย่างนะครับแนวโน้มของเราน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วอย่าลืมว่า มาตรการที่ออกมาในรอบที่ผ่านมาเองก็ทำให้ FIDF เองเนี่ยหรือว่าการตั้งสำรองเองเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปด้วยนะ ถูกไหมฮะมันก็ดีต่อแบงค์ ใช่ไหมฮะเพราะงั้นดีต่อแบงค์เองเนี่ยผลประกอบการ quarter หนึ่งออกมาเองเนี่ยมันก็เลยออกมามันเหมือนกับว่าจะถูกดูดซับไปหมดแล้ว แล้วก็น่าจะยืนอยู่แถวๆนี้ได้แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆอย่างนี้ดีกว่าน่าจะเป็นภาพนั้น นะครับส่วนในเรื่องของ quarter 2 3 4ที่จะประมาณการเนี่ยมันถูกปรับลดลงมาแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ประมาณการเลวร้ายถึงขนาดนั้นละ
อืมนะคะถ้าอย่างนั้นถ้า top pick ที่จะแนะนำในช่วงต้นไตรมาส2นี้นี่พี่หวานเจาะไปที่กลุ่มไหนคะ
ถ้าเป็นกลุ่มธนาคารที่เราชอบจะเลือกแบงก์ใหญ่เลย อย่างเรื่องของ FIDF เองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนิดนึง
ค่ะ
FIDF เองเนี่ย ถ้าเป็นเรื่อง FIDF ที่สำรองน้อยลงมาเนี่ย ในแง่ของตัวแบงค์ที่ได้รับประโยชน์ก็จะเป็นแบงค์ที่มีฐานเงินฝากเยอะอย่างเช่นทางด้านแบงค์เทพ นะครับอันนี้จะเป็นตัวนั้นไปแล้วก็ ถ้ามองในแง่ของ soft loan นะครับ soft loan 500,000 ล้านบาทเนี่ย จะไปช่วย SME เนี่ย KBank กับ SCB จะได้ประโยชน์ไป
อืมนะคะแล้ว
ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นภาพใหญ่โดยรวมเนี่ยกลุ่มการเงินกลุ่มธนาคารทั้งหมดเองเนี่ยรวมๆกันมาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มการเงินเนี่ยเราแนะนำ
ค่ะ
trading ในตัวของ MTC สวัสดิ์และก็แบง นะครับ
ค่ะ อย่างกลุ่มแบงก์ใหญ่มันก็ราคาก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะมันน่าจะมี upside จำกัดไหมคะ
ใช่ upside จำกัดไหม upside ยังเหลืออยู่มากพอสมควรนะ คือเผอิญว่าการ action ของข่าวเนี่ยเสมือนหนึ่งเกิดนะแต่จริงๆแล้วมันยังไม่เกิดนะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เองเนี่ยมันก็ยังทำให้ตัวของธนาคารเองยังมีความผันผวนอยู่ราคา market price นะยังมีความผันผวนอยู่ในระดับหนึ่งสมมติเรายุบย่อลงมานะฮะแล้วเราประมาณการอย่างนี้ไปแล้วแล้ว quarter หนึ่งออกไปเนี่ยราคาอาจจะทรงตัวหรือปรับลดลงมา สัปดาห์หน้านะ แต่ปรับลดลงมาปุ๊บเนี่ย ถ้าลดลงมามากๆปุ๊บคุณอย่าลืมว่ามีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ใช่ไหมเรื่องราวเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคตไงแต่ราคาสะท้อนเสมือนหนึ่งเกิด ถูกไหมฮะเหมือนกันที่969ที่เราคุยกันในรายการของคุณหมวยเนี่ยเมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้3สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราก็จะบอกว่า969เนี่ยมันสะท้อนอนาคตข้างหน้า 3-6 เดือนไปเรียบร้อยแล้วมันเลวร้าย ในอนาคตข้างหน้า 3-6 เดือนถ้ามันไม่ได้เลวร้ายมากขึ้นนะก็ยังโอเคอยู่ ถูกไหมแล้วเส้นแดงมันก็ไต่ระดับขึ้นมาเช่นเดียวกันอันนี้ราคามันขึ้นมาแล้ว สะท้อนอนาคตล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วมันก็อาจจะทยอยปรับตัวลดลงมาจนถึงสัปดาห์หน้า ได้นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเองก็มาประมาณการกันอีกทีนึง
ค่ะ
พอได้เห็นผลประกอบการ quarter หนึ่งออกมาปุ๊บมัน ก็ต้องปรับประมาณการตามเนี้ยตามแบบเนี้ย ที่ได้บอกไปอ่ะนะครับ
ค่ะได้ค่ะก็วันนี้ครบชัดเจนครบถ้วนนะคะยังไงเดี๋ยวขออนุญาตตามต่อสัปดาห์หน้านะคะขอบพระคุณพี่หวานมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หวานธวัชชัยสวพรชัยนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์
สวัสดีครับ
ASL กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกท่านนะคะก็ตลาดหุ้นมีความผันผวนค่อนข้างสูงตลาดทองคำตลาดน้ำมันด้วยนะคะก็ปรับกลยุทธ์กันไปนะคะทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับใครที่ถ้าสถานการณ์โควิดนะคะ คลี่คลายนะคะเราก็จะมาเจอกันในหลักสูตร The Winner นะคะรุ่น 8 ในวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้ทาง ID Line @MrMarket นะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะยังไงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะสวัสดีค่ะ
The Winner สูตรทำกำไรจากตลาดหุ้น เรียนรู้วิธีการเลือกหุ้น 3 ประเภท จาก 2 กูรูรุ่นใหญ่ในตลาดหุ้น หุ้นลงทุน ปั้นพอร์ตให้เติบโต หุ้น run trend กินกำไรคำโต หุ้นเก็งกำไร หากระแสเงินอย่างสม่ำเสมอ ติวเข้มกับพี่นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์และพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชาการเลือกหุ้นด้วยกราฟ และเทคนิคส่วนตัว สอนภาคปฏิบัติเพื่อเน้นทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เพิ่มอัตราการชนะในตลาดหุ้นมีมากกว่าการแพ้ ซึ่งจะช่วยส่งผลทำให้พอร์ตหุ้นของคุณ มีกำไรมากกว่าขาดทุน เป็นหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้นแบบยั่งยืน หลักสูตร The Winner สร้างกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง เลือกหุ้นเป็นฟันกำไรจริง สอบถาม